ครับก็เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการบันทึกตำนานการ สร้างธุรกิจครอบครัวสู่ความยิ่งใหญ่และความมั่นคงครับเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เอาไปเป็นกรณีศึกษาเอาเป็นตัวอย่างแบบอย่างในการสร้าง ธุรกิจครอบครัวของตัวเองนะครับนักศึกษาก็ดี หรือว่า พวกที่ทำธุรกิจระดับกลางระดับเล็กก็ดีเนี่ยได้เอาเป็นกรณีศึกษาครับ ว่าถ้าเขาจะประสบความสำเร็จ สร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยเขาควรจะทำอย่างไร ควรจะ พัฒนาองค์กรยังไงควรจะบริหารกิจการยังไงควรจะปกครองคนยังไง นะ ควรจะใช้กลยุทธ์ไหนในการที่จะไปสู้กับคู่แข่งขัน ซึ่งกลยุทธ์มีอยู่มากมายและแต่ละตระกูลก็มีแตกต่างกัน เจ้าสัวแต่ละคนเนี่ยสร้างอาณาจักรธุรกิจเนี่ยก็แตกต่างกัน นะเพราะความแตกต่างอันนี้ นะ เอ่อเอ่อก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้แต่ต้องศึกษา เรียกว่ารู้เขารู้เราคือรู้ว่าทำยังไงจึงจะประสบความสำเร็จ และรู้ว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหน นะทำไมเราจึงไม่สำเร็จ หรือเราสำเร็จขนาดนี้แล้วเนี่ยจะให้สำเร็จมากกว่านี้ทำยังไง นี่คือเป้าหมายที่ เขียนหนังสือเล่มนี้ครับ